สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาได้ยินเสียงกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พัดมาเปิดพี่ไพ่กลางโต๊ะทำงานกันดูว่า ภาพรวมของการงานการเงินในช่วง 15 วันที่คุณได้เจอคลิปนี้นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ใบแรกค่ะ ใจจะฟูมากๆเลยนะเนี่ย เงินทองมากองอยู่ข้างหน้านะคะ แต่มันจะแลกมาด้วยการที่คุณจะต้องตั้งใจขมีขมันกับการทำงานนิดนึงนะคะ Three of Pentacles นะคะ เงินก็มาอีกแล้วนะ เงินเยอะนะเนี่ย คุณจะได้มีโอกาสได้แสดงผลงาน และก็เป็นที่ยอมรับนะคะ โอกาสที่คุณจะได้แสดงผลงานมาแล้วนะ เต็มที่กับมันได้เลยนะคะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะ จะเจอปัญหาและอุปสรรค อยู่พอควรนะคะ เบาๆนะคะ ก้าวไม้ มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆนะคะ เมื่อมีงานนะคะ ก็จะต้องมีปัญหา คิดซะว่าเขาจ้างคุณมาแก้ปัญหาเนาะ แต่พัดว่าคุณมีกำลังใจที่ดีนะคะ สุดท้ายพอผ่านไปได้นะ คุณจะรู้สึกใจฟูมีความสุขมากเลย มันได้รับความภาคภูมิใจ คุณจะรู้อยู่ในใจลึกๆว่าคุณทำได้ มันเข้ามาแล้ว ยังไงคุณก็ต้องลุยมันให้ได้นะ สิ่งที่คุณจะต้องเจออีกก็คือบางทีอาจจะมี การที่จะต้องไฟกันสักนิดนึงในที่ทำงานนะคะ ก็เป็นธรรมดา ยังไงก็ต้องเจอเรื่องไฟ ยิ่งคุณรู้อย่างเงี้ยว่ายังไงคุณปัญหาต้องเจอ ไฟก็ต้องไฟเนี่ย คุณยิ่งต้องตั้งรับ ยิ่งต้องแน่นเรื่องข้อมูลเรื่องการนำเสนองานต่างๆนะคะ จัดเตรียมข้อมูลให้พร้อมๆนะคะ ใครถามอะไรมาตอบได้นะคะ แต่ถ้าปัญหาไหนที่คุณรู้สึกว่ามันหนัก อาจจะทำให้คุณเฟลบ้างนะคะ ปัญหานี้รู้สึกว่าแก้ได้ไม่ดีนะคะ อันเนี้ย คุณเห็นไหมว่า มีถ้วยที่ตั้งอยู่2ถ้วยนะคะ มีถ้วยที่ล้มอยู่มัน3ถ้วยนะคะ แต่คุณตั้งมาได้ตั้ง2ถ้วยแล้วนะ อีก3ถ้วยที่มันล้มอยู่ถ้าคุณมัวแต่ไปมองมันเนี่ย คุณไม่เสียดายไอ้2ถ้วยที่คุณตั้งมาแล้วหรอ กว่าจะตั้งได้เห็นไหม ตั้งหน้าตั้งตาทำผ่านอุปสรรคอะไรไปเยอะแยะมากมายนะคะ มันเป็นโอกาสที่คุณจะได้แสดงฝีมือแล้ว มันเป็นธรรมดามากๆเลยนะคะ ที่ปัญหาจะต้องเจอ และบางปัญหามันก็จะไม่สามารถแก้ได้ด้วยตัวเราเองนะคะ เราทำงานกันเป็นทีมเนาะ ลองไตร่ตรองดูดีๆว่าปัญหามันเกิดจากอะไรนะคะ เนี่ยคุณจะใช้สติในการไตร่ตรองดูปัญหามันเกิดจากอะไรเข้าไปแก้ตรงนั้น ที่ผ่านมาที่คุณเคยตั้งถ้วยได้ไปแล้วเนี่ย ครั้งนั้นมันทำยังไงนะคะ ไอ้ครั้งเนี้ยที่มันเจอเนี่ย มันควรจะแก้ด้วยวิธีที่เราเคยแก้ไขได้หรือเปล่า ลองปรับลอง adapt ดูนะคะ สุดท้ายแล้วอะค่ะ พัดคิดว่า คุณผ่าน คุณผ่านได้นะคะ คุณผ่านได้แน่นอนด้วยความที่คุณมีความตั้งใจมากนะคะ และที่ผ่านมาคุณมีประสบการณ์ที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆอยู่แล้วนะคะ มันมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่ อยากให้คุณให้กำลังใจตัวเองมองสองถ้วยที่ตั้งอยู่แล้วนะคะ ใครก็ตามไม่สามารถที่จะให้กำลังใจคุณได้ ถ้าคุณไม่ยอมเป็นกำลังใจตัวเองนะคะ ขอให้คุณมีกำลังใจที่ดีนะคะ เปิดใจเปิดไพ่เปิดดาวเปิดดวงกับเพื่อนของคุณพัดอยู่ตรงนี้นะคะ ภัทร919 วันนี้สวัสดีค่ะ